ที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะตระหนักแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่ารับผิดชอบร่วมกันในสังคมนะคะแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เองเนี่ยคือหลายคนนะคะเมื่อเตือนไม่ฟังต้องมีการใช้ยาแรงแล้วค่ะเตือนเลยนะคะสำหรับคนที่ลักลอบเผาป่าโดยเฉพาะในเขตอุทยานค่ะโทษสูงสุดเนี่ยปรับถึงสองล้านบาทจำคุกยี่สิบปีพร้อมกับขอให้ประชาชนนะคะที่อยู่ใกล้เขตพื้นที่ป่าหากจำเป็นที่จะต้องจุดไฟขอให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่กำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านก่อนค่ะ
อืมอืมใช่
นายอรรถพลเจริญชันษาค่ะอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าปัญหาไฟป่าทั้งหมดเนี่ยเกิดจากคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเกิดจากการจุดไฟในพื้นที่ไร่การจุดไฟในพื้นที่เขตป่าจุดไฟเพื่อล่าสัตว์หรือว่าเพื่อที่จะเก็บของป่าซึ่งในเรื่องนี้เองนะคะทางกรมเนี่ยได้มีแนวทางการลงโทษตั้งแต่สถานเบาไปจนถึงสถานหนักเริ่มตั้งแต่การตักเตือนไปจนถึงขั้นดำเนินคดีตามกฎหมายโดยบทลงโทษของบุคคลที่เผาป่าในเขตอุทยานแห่งชาติวนอุทยานสวนพฤกษศาสตร์หรือว่าสวนลุกขลุกชาตินะคะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ถึงยี่สิบ ปีหรือว่าปรับ สี่แสน บาทไปจนถึง สองล้านบาทค่ะหรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับทั้งนี้นะคะตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในแต่ละปีนะคะจะมีดำเนินคดีไปกว่า หนึ่งร้อย คดีด้วยกันค่ะ
โดยที่ผ่านมานะครับทางกรมเนี่ยยังได้ดำเนินมาตรการอื่นๆ ควบคู่กันเพิ่มเติมนะครับทั้งการจัดทำแนวกันไฟในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการลดความรุนแรงของไฟป่า หรือการเคลื่อนย้ายกำลังพลไปแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่เกิดเหตุนะครับก่อนเกิดเหตุด้วยนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่อยู่อย่างจำกัดครับรวมถึงขอความร่วมมือจากเครือข่ายชุมชน ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนครับที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่าในการเข้ามาช่วยดูแลป้องกันไฟป่า และดับไฟในกรณีที่เหตุไฟป่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับทางกรมเองก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือค่าปฏิบัติการพื้นที่ละ ห้าหมื่น บาท ซึ่งวิธีเหล่านี้ครับสามารถควบคุมการเกิดจุดความร้อนหรือฮอตสปอตได้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตามก็อยากฝากไปถึงประชาชนที่ทำการเกษตร หรือทำอาชีพในพื้นที่ป่าในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับอยากให้ช่วยกันระวังครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าจุดไฟ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่า เพราะหากเกิดเหตุแล้ว ความสูญเสียจะประมาณค่าไม่ได้ แต่หากจำเป็นต้องจุดก็อยากให้แจ้งกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านก่อนนะฮะ หากผ่านการพิจารณาแล้ว จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปชี้แจงถึงวิธีการจุดที่ถูกต้อง เพื่อควบคุมไฟไม่ให้เกิดการลุกลาม และหากพบเห็นเหตุลักลอบการเผาป่าจุดไฟล่าสัตว์ สามารถแจ้งสายด่วนหมายเลข หนึ่ หนึ่งสามหกสอง ได้โดยทันทีเลยนะครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ที่เราเห็นเมื่อวานนี้
อ๋อใช่ตลอดข้างทางเลยนะ
ระหว่างทางใช่ค่ะ จะเป็นการเผาป่าซึ่งเป็นภูเขาซึ่งอยู่ติดกับทางด้วยนะ
ถูกต้องอันตรายอันตรายมากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมาบดบังทัศนวิสัยในการขับรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้ควันเหล่านี้ที่มันลอยขึ้นไปครับมันไม่ได้กระทบแต่คนบริเวณนั้นอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดลมข้างบนเนี่ยมันพัดพา พี เอ็ม สองจุดห้า ไปที่ไหนเนี่ยนะครับโอ้ได้รับผลกระทบทำไมถึงตอนนี้เนี่ยทั่วทั้งประเทศของเราค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีค่าที่สูงขึ้นมานี่แหละครับสาเหตุหนึ่งก็คือการจุดพื้นที่นะครับล่าสัตว์กันบ้างเผาพื้นที่ทางการเกษตรบ้างในช่วงหน้าแล้งแบบนี้แล้วก็ควบคุมไฟไม่ได้
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ แล้วก็แสดงความห่วงใยไปถึงพี่น้องชาวจังหวัดลำปางด้วย
อ่าครับ
ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงสูงและสูงเกินค่ามาตรฐานไปมากนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกจากบ้านไปอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะคะ
อืมอืม ครับ
จะต้องป้องกันตัวเองให้ดี มีการเปรียบเทียบภาพให้เห็นหน้ากากอนามัยที่เราสวมใส่
อืมอืม
คือสีมันเปลี่ยนแปลงไปมากหน้ากากที่ใช้หนึ่งวันกับหน้ากากที่ไม่ได้ใช้แบบนี้
ใช่ อ่าอ่า ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้ครับเกิดคุณไม่สามารถซื้อหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ได้นะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดผมไปเจอข้อมูลมาเขาบอกว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่เราใช้ป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างน้อยใส่สองชั้นที่ออกไปข้างนอกนะครับแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีเท่ากับ
ค่ะ อืม
เอ็น เก้าห้า นะแต่ก็ดีกว่าใส่แค่ชั้นเดียวเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าหน้ากากทางการแพทย์ไม่ได้ป้องกันในเรื่องของค่าฝุ่นละออง
ค่ะ อา
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับต้องเป็นระดับ
ค่ะ
เอ็น เก้าห้า ที่จะสามารถป้องกันได้
อืม